เริ่มแล้ว Smart Heart Present Thailand International Dog Show 2020 Impact ร่วมกับพันธมิตรธุรกิจจัดงาน Smart Heart Present Thailand International Dog Show 2020 มหกรรมเพื่อคนรักสุนัขที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ต่อเนื่องเป็นปีที่ 19 ภายใต้ธีม Dog of Thailand ชวนคนรักสุนัขมาคลายความคิดถึงกับกิจกรรมสนุกสนาน พร้อมกระตุ้นเศรษฐกิจไทยหลังวิกฤตโควิด-19 โดยผู้ประกอบการ 200 ราย มานำเสนอสินค้าและบริการคุณภาพลดราคาสูงสุดถึง 70% เปิดโอกาสให้ผู้สนใจรับอนุเคราะห์สุนัข ทั้งชมและเชียร์การแข่งขันสุนัขประเภทต่างๆ ระหว่างวันที่ 5 ถึง 8 พฤศจิกายนศกนี้ณอาคาร 9-10 Impact เมืองทองธานี รายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นไปฟังกันเลยค่ะ
ก็เรื่องของการจัดงาน Dog นะคะของ Impact เนี่ยก็มีมาเป็นเวลาหลายสิบปีแล้ว ปีนี้เนี่ยวัตถุประสงค์เราก็ยังเหมือนเดิมก็คือเป็นศูนย์กลางของการแลกเปลี่ยนนะคะแล้วก็เป็นเรื่องของการจัดกิจกรรมให้กับคนที่รักสุนัขเพราะว่างานของเราเนี่ยถือเป็นงานที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย แล้วก็วัตถุประสงค์หลักของเราก็คือส่งเสริมนะคะการค้าในเรื่องของธุรกิจของสัตว์ ที่เกี่ยวข้องกับหมาแล้วก็สุนัขแล้วก็แมวทั้งหมดนะคะเพราะฉะนั้นปีนี้เนี่ยเนื่องจากติดโควิดเราก็เลยเลื่อนการจัดงานจากเดือนมิถุนายนมาเป็นเดือนพฤศจิกายนนะคะ ก็ปีนี้เราก็เปลี่ยนธีมการจัดแสดงงานนะคะเป็น Dog of Thailand Dog of Thailand ก็คือเราก็มุ่งส่งเสริมสุนัขที่เป็นพันธุ์ไทยปีนี้เนี่ยมีไฮไลท์พิเศษก็คือ เป็นการประกวดสุนัขบางแก้วนะมีการรวบรวมสุนัขบางแก้วที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทยถึง100 กว่าตัวเรียกว่าอยากจะดูสุนัขบางแก้วสวยๆต้องมาที่นี่ จะเป็นกิจกรรมการประกวดสุนัขบางแก้วซึ่งทางสมาคมพัฒนาพันธุ์สุนัขแห่งประเทศไทยจะเป็นเจ้าภาพและเป็นผู้จัดการแข่งขันแล้วก็นำสุนัขที่ชนะเลิศเข้าไปประกวดระดับโลกเลยนะคะเพราะฉะนั้นปีนี้เนี่ยคิดว่านอกจากไฮไลท์ที่เกี่ยวกับ Dog of Thailand แล้วเราก็จะมีเรื่องของการจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมให้กับคนที่รักสุนัขเนี่ยมีกิจกรรมร่วมกันกับสุนัขของตัวเองนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ เล่นเกมการแข่งขันมีกิจการการ ตรวจสุขภาพหรือแม้กระทั่งเรื่องของการที่พบปะกับเซเลบสุนัขดังๆของประเทศไทยในขณะนี้ซึ่งได้แก่น้องหมูทะแล้วก็ยังมี อินฟลูเอนเซอร์หลายคนนะคะจะมาพูดคุย เราเน้นกิจกรรมในเรื่องเกี่ยวกับการช่วยสังคม เช่นเรื่องของการ adopt สุนัขก็คือรับสุนัขที่เป็นสุนัขจรจัดนะคะมาเลี้ยง ซึ่งเราก็มีคนที่ทำมูลนิธิต่างๆ ในประเทศไทยเนี่ยมารวมตัวกัน เราสามารถที่จะมาพูดคุยและเลือกสุนัข แล้วก็สุนัขที่ถูกทอดทิ้งนี้ก็เป็นสุนัขที่ได้รับการ ตรวจโรคมีการทำหมัน มีการฉีดวัคซีนเรียบร้อย เราก็มุ่งเน้นว่าปีนี้เราจะไม่มีการขายสุนัขหรือจำหน่ายสุนัขเลย แต่เราจะเน้นเรื่องของการให้ ผู้ที่สนใจที่จะมีสุนัข มารับสุนัขจรจัดนะคะเป็นการช่วยสังคมเป็นการที่จะแบ่งเบาปัญหาของสังคมเนี่ยไปเลี้ยง แล้วก็มีสุนัขหลายตัวที่เป็น สุนัขที่ถูกทอดทิ้งนั้นเนี่ยน่าสงสารมาก แล้วก็เป็นไม่ใช่มีแต่สุนัขไทย มีสุนัขหลายพันมากนะคะ เราก็หวังว่ากิจกรรมตัวนี้จะเป็นการส่งเสริม ความรักความเมตตาให้กับสัตว์เลี้ยงจริง ๆ นะคะ
คนก็อยู่บ้านมากขึ้นในช่วงแรกๆนะครับ ก็มีการ work from home นะครับ ก็จะทำให้เจ้าของสุนัขและแมวหรือสัตว์เลี้ยงต่างๆเนี่ยก็มีเวลาใกล้ชิดสัตว์เลี้ยงมากขึ้น เพราะฉะนั้นมันก็เกิดการดูแลเอาใจใส่มากขึ้นนะครับ ก็เห็นปัญหาของเขาได้มากขึ้นนะตลาดก็ยังถึงแม้ว่าเศรษฐกิจไม่ดีตลาดในวงการสัตว์เลี้ยงก็ยังเติบโตดีอยู่นะครับ แต่อาจจะไม่สูงเท่ากับช่วงที่ผ่านมาเนื่องจากว่ามันก็กระทบเรื่องภาวะเศรษฐกิจ โดยทั้งทางตรงและทางอ้อมด้วยนะครับ ก็เป็นการดูแลสัตว์เลี้ยงได้มากขึ้นนะครับ แต่คราวนี้ด้วยภาวะเศรษฐกิจมันก็จะมีบางส่วนที่จะต้องอาจจะมีการต้องรัดเข็มขัดนะครับ ในเรื่องของค่าใช้จ่ายในตลาดบางกลุ่มนะครับ แต่ว่าโดยภาพรวมเนี่ยตลาดผลิตภัณฑ์สัตว์เลี้ยงก็ยังเติบโตดีอยู่ครับ
พี่คิดว่างานนี้เป็นงานที่สนุกสนานมาก แล้วก็พาน้องหมามาด้วยกันเรามีค่าผ่านประตูเพียง 25 บาท ซึ่งเราจะนำไปทำบุญให้กับมูลนิธิสุนัขทุกมูลนิธินะคะ แล้วก็สามารถที่จะนำน้องสุนัขมา Impact เปิดรับน้องสุนัขปีหนึ่งเนี่ยสามารถเดินได้ทั่วเลยนะคะ แล้วเรามีงานข้างเคียงเราก็ขออนุญาตให้ผู้จัดงาน อนุญาตให้นำสุนัขเข้าไปในงานด้วยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นมาที่นี่ตั้งแต่วันที่ 5 ถึงวันที่ 8 นะคะพฤศจิกายนนี้เวลา 10 น. ถึง 21 น. รับรองว่าได้เที่ยวงานคุ้มแล้วก็ได้ซื้อของ และแถมยังได้ความรู้อย่างดีกลับไป แล้วก็ยังได้บริการฟรีหลาย ๆ อย่าง
ความสุข
ความสุข บริการฟรีเช่นฉีดวัคซีนฟรีนะคะได้รับคำแนะนำฟรี
ตรวจสุขภาพ
ตรวจสุขภาพต่างๆ ก็คิดว่าเป็นกิจกรรมที่พลาดไม่ได้เลยนะคะ ขอเรียนเชิญทุก ๆ ท่านนะคะ วันที่ 5 ถึงวันที่ 8 Thailand International Dog Show ค่ะ ขอบคุณมากนะคะค่ะ